โกโมราไม่อยู่
ไดจิ
โกโมรา โกโมราโกโมรา
ถ้าจะพูดถึงเรื่องที่น่าเป็นห่วง เรื่องความอ่อนหัดของไดจิค่ะ
เพราะเก่งจึงเชื่อมั่นตัวเองเกินไป
โกโมราจะต้องทำได้สำเร็จแน่เพราะเป็นของที่คุณพ่อเหลือไว้ให้
เริ่มทำการโหลดไซเบอร์
ว่าแต่สัตว์ประหลาดไซเบอร์ใช้งานได้หรือยัง
ต้องปรับคลื่นสมองอีกสักหน่อย อีกแค่ก้าวเดียว โกโมรามีอะไรเหรอ นายอยากพูดอะไรอ่ะ
อุลตร้าแมน X
もし今世界が滅びてなくなろうとしても誰かを守れる勇気を持っていられるか。でも一人では進めない時あるよ。だから君と明日を信じて飛ぶんだ。共に戦うんだ。夢の彼方に解き放て。信じ合える心と力をクロスさせて。胸の高鳴りリンクして手と手つなぎ進もう。みんなつかめ未来を。君と僕の絆ウルトラマン。熱い鼓動をかき鳴らせ。目と目合わせ叫ぼう。生まれ変わる明日へ。君と僕の名前ウルトラマン X。
He came from a blazar at the center of a distant galaxy, a giant with an unwavering sense of justice.
Eliminate a future kaiju threat before Ultraman does.
Prepare to launch the armored kaiju Earth Garo. No time to waste. This is a story of the people united by the same will to protect the Earth and the battles they face together. Ultraman Blazar. I've got this.
ตอนเพื่อนที่ยังไม่รู้จัก
อืม ดีละ ไดจิ
โทษทีที่ต้องให้มาช่วยอ่ะ
พูดเหมือนเป็นคนอื่นไปได้อะดังนั้นแล้ว
รู้แล้วล่ะ วันนี้เราจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้
เริ่มทำการโหลดไซเบอร์โกโมรา
การทดลองซิงโครกับไซเบอร์โกโมราครั้งที่ 26 ดีไปเลยโกโมรา การคงที่ของมวลอนุภาคอิเล็กตรอนไปถึง 100% ตามที่ตั้งเป้าไว้ อีกเพียงแค่นิดเดียวจะใช้สู้รบได้จริงแต่ว่าวันนี้ผมก็ยังไม่สามารถสั่งการด้วยคลื่นสมองได้ หรือว่าที่ตัวระบบยังขาดอะไรบางอย่างอยู่ ในการที่จะควบคุมสัตว์ประหลาดไซเบอร์สิ่งที่ยังขาดไปคืออะไรกันแน่
ฉันเอาของกินมาให้ <laughs> วันนี้ฉันทำเองกับมือเลยนะ มากินกันเถอะไดจิ
ทำไมถึงไม่ตอบสนองฉันล่ะ โกโมรา โกโมราช่วยขยับทีเถอะ คุณพ่อ คุณ แม่
เดจิ เดจิ
อาซึนะ
ดูสิ ไดจิชอบฝืนตัวเองแบบนี้อยู่เรื่อย
นี่ผมเป็นอะไรไปเหรอ
Professor กลูแมนบอกไว้ เวลาที่ใช้คลื่นสมองเชื่อมต่อกับสัตว์ประหลาดไซเบอร์ ร่างกายจะรับภาระอย่างมาก
เหลืออีกเพียงแค่นิดเดียว
ไดจิหายดีแล้วเหรอนายอะฮะ
ไม่เป็นไรแล้วครับ
ไดจิ ไปพักอีกหน่อยไป
เอ๊ะ
มูเนี่ย เธอหมกมุ่นกับการทดลองซิงโครมากเกินไป
ปล่อยไว้แบบนี้ร่างกายเธอจะรับไม่ไหวนะ
โกโมราต้องขยับได้แน่อีกแค่นิดเดียวให้ผมทำเถอะครับ
ไดจิ
ผมกับโกโมราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก ผมรู้เรื่องโกโมรามากกว่าใครๆ
ถึงเป็นสิ่งใกล้ตัวแต่ก็ใช่ว่าจะรู้ทุกอย่างเสมอไป ขนาดคนในครอบครัวเดียวกัน ก็ยังมีหลายเรื่องที่ไม่รู้
ขอตัวครับ
เอ้าโอ้ยไม่เห็นจะต้องหงุดหงิดหัวเสียขนาดนั้นเลยนี่นา ฮะ
การค้นคว้า Spark Doors ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งเริ่ม แต่มันคือเป้าหมายของดร.โอโซระทากาชิผู้คิดค้น หมอนั่น ยังไล่ตามความฝันของพ่อที่ทำไม่สำเร็จอยู่
แต่ว่าการยึดติดนั่น ก็ทำให้ความสุขุมรอบคอบในการตัดสินใจพลอยเสียไปด้วย
อุลตร้าแมนเด็กเกอร์ปลดปล่อยพลังของอุลตร้าแมนที่อยู่ในการ์ดกันเลย เสียบการ์ดเข้าสแกนที่ D-Fracture ดึงเลเวอร์เรียกคริสตัลออกมาแล้วแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนเด็กเกอร์ จากนั้นต่อด้วยนำการ์ดสัตว์ประหลาดมาสแกน อัญเชิญสัตว์ประหลาดออกมาจากการ์ด แปลงร่างและอัญเชิญนำการ์ดที่มีมาสแกนเล่นดูเลย ซื้ออุลตร้าแมนเด็กเกอร์ชุดใหญ่ครบเซ็ตได้ที่เว็บ kissandkai.com
ฉันเห็นด้วยกับที่หัวหน้าเขาพูดนะ
X
ลำพังแค่ตอนนี้ที่เธออยู่ไหนกับฉันก็เป็นภาระหนักแก่ร่างกายแล้ว หากฝืนไปมากกว่านี้แล้วก็
อันนั้นน่ะฉันรู้แต่จะให้เอาแต่พึ่ง X ไปตลอดแบบนั้นไม่ได้หรอก
ไซเบอร์โกโมราคือร่างแยกของโกโมราไม่สิคือตัวของโกโมรา ตราบที่ยังสื่อใจกันไม่ได้เขาก็ไม่อาจตอบสนองเธอได้ไม่ใช่เหรอ
ช่วยบอกฉันที ความรู้สึกที่แท้จริงของนายเนี่ย
กำลังวิเคราะห์โกโมรา ไม่สามารถวิเคราะห์ได้
เอ๊ะ ไม่ได้เหรอไงงั้นนะ
โกโมราปิดกั้นใจตัวเองอยู่ เพื่อไม่ให้เธออ่านความคิดของเขาได้
เป็นไปไม่ได้หรอกโกโมราทำไมกันล่ะ
เฮ้ย นี่ถึงดื้อดึงไปก็เปล่าประโยชน์
โกโมรา โกโมรา
ไดจิ
ถูกโกโมราเมินซะแล้วเหรอ ฉันว่านายรีบร้อนเกินไปนะ ไม่สมเป็นไดจิเลย
ผมเชื่อคุณพ่อของผม ไม่ว่าเป็นสัตว์ประหลาดแบบไหนเราจะสื่อกันได้ในสักวัน ผมจะต้องทำให้สำเร็จ
ฉันน่ะนะ คิดว่าการต่อสู้นี้รีบจบลงในเร็ววันก็คงดี อยากให้โลกสงบสุขสักที จะได้กลับไปใช้ชีวิต มีครอบครัวเหมือนคนอื่นเขา บางทีโกโมราอาจจะคิดแบบนี้อยู่ก็ได้นะ
Phase 2พบวัตถุบินลึกลับกำลังใกล้เข้ามา เจ้าหน้าที่ทุกท่านรีบมาที่ศูนย์บัญชาการค่ะ Phase 2พบวัตถุบินลึกลับกำลังใกล้เข้ามา ดาวเทียมสังเกตการตรวจจับวัตถุบินลึกลับได้
เขตที่คาดว่าจะลงมา Area T69
เตรียมเข้าสกัดเป้าหมายได้ทันที GO ออกปฏิบัติการ
รับทราบ
GO Artos Joy 2 GO Musketti
ยืนยันยานอวกาศ4 ลำ
อะไรเนี่ย
ไม่ต้องไปทางนี้เลยทางนี้ค่ะ
โอ้บ้านที่ผมไม่หมดเลย
เร็ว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 ไม่เป็นไรนะ
ก็เป็นสีทองแวววับอยู่หรอก
เทียบกับยานของดาวโกแล้วต่างกันเยอะพอสมควรเลยอ่ะ
การติดต่อจากยานอวกาศล่ะ
ตรวจไม่พบค่ะ
ไม่มีสัญญาณชีพครับ
โลหะแบบนี้เพดานเนียมอลลอย หรือนี่จะเป็นยานรบของมนุษย์ดาวเพดัน
มนุษย์ดาวเพดัน
มันทำลายล้างอารยธรรมบนดวงดาวมาแล้วถึง7ดาวเคราะห์ไม่ใช่ผู้ที่จะคุยกันรู้เรื่องแน่
หุ่นยนต์ประกอบร่างเหรอ
ยานอวกาศประกอบเข้าด้วยกันเป็นไทเอ็มแล้วครับ
Phase 4เปิดฉากโจมตี
รับทราบ
ปืนแสงแฟงต้นยิงได้
เฮ้ย
นี่
โอ้ฮะ
เงินบ้า
เมเจนซี่เครื่องยนต์หลักทำงานขัดข้อง
สกายมัสเกตตี้เสียเพดานบิน
ร่อนลงฉุกเฉินเร็วเข้า
ฮายาโตะวาตารุ
รีบหนีออกมาเร็ว
ระบบดีดตัวฉุกเฉินไม่ยอมทำงาน
เอ๊ะเดจิ
จะบอกว่าอย่าฝืนใช่ไหมล่ะฉันรู้แล้ว
เธอนี่ไม่ไหวจริงๆเอาละอยู่ไหนกัน
เริ่มทำการ unite กับอุลตร้าแมน X X United
Thank you นะ X
เราติดหนี้นายแล้ว
กรอบมันแข็งมากทำลายไม่ได้ง่ายๆเนอะ
งั้นก็เจอนี่
เริ่มทำการโหลดไซเบอร์เซตตันไซเบอร์เซตตันอาร์เมอร์ แอค
เซตันกระสุนอัคคี เอ๊ะ โอ้
เดจิคราวนี้เอาให้อยู่หมัดนะ
ลำแสงซานาเดียม
ตัวอะไรกันเนี่ย
การโจมตีของพวกเราถูกอ่านทางได้หมดเลย
ไดจิ ขืนเป็นแบบนี้เราสองคนต้องแย่แน่ๆ
ลุกสิ
ฮะโอ้
ลุกขึ้นมาสิเอ็กซ์ เดี๋ยวฉันจะช่วยยิงคุ้มกันให้คุณเอง
เริ่มชาร์จพลังงานอุลตร้าแมน
ฮะ อาซึนะ
เอ็กซ์
เสียงนี่ โกโมรา
ไดจิ ความคิดของโกโมระกำลังเชื่อมต่อถึงเธออยู่
พ่อครับ แม่ครับ
ภาพนี่อีกแล้ว โอ้ นี่คือ วันนี้ช่วยทีนะโกโมรา ความทรงจำของโกโมราเหรอ รู้แล้วโกโมรา ที่นายปฏิเสธการเชื่อมต่อกับฉัน เพราะนายเป็นห่วงฉันสินะ ขอบคุณนะ แต่ว่าฉันไม่เป็นไรหรอก ถ้าฉันไม่สู้จะมีชีวิตมากมายต้องสูญเสียไป ขอร้องละ ให้ฉันยืมพลังด้วย ดีละ
Realize
ฮะ
ไดจิกับโกโมราเชื่อมถึงกันแล้ว
ทำไมไซเบอร์โกโมราถึงได้
ไดจิงั้นเหรอ เขาควบคุมมาจากที่ไหน
ลุยกันเลยโกโมรา
誰かを守れる勇気を持っていられるか。一人では進めない時あるの。だから君と明日を信じていくんだ。共に戦うんだ。
โกโมรา ไซเบอร์คลื่นเพลิงพิฆาต
ไดจิตอนนี้ล่ะ
ใช้พลังที่ได้รับจากแม็กซ์ปิดฉากกันเลย
เริ่มทำการโหลดอุลตร้าแมนแม็กซ์
แกล็กซี่แคนนอน
เย้ชนะแล้วชนะแล้วเย้ ชนะแล้ว
สำเร็จแล้วโกโมรา
ขอบคุณนะ X
เฮ้ อาสนะ แหมได้ X ก็ช่วยไว้อีกแล้วนะ อาสนะไม่บาดเจ็บนะ
ไดจินั่นล่ะ ชอบทำให้คนเป็นห่วงอยู่เรื่อย
ไดจิ เคลื่อนไหวโดยพลการแบบนี้กล้ามากเลยนะ
เตรียมตัวเอาไว้ได้เลย
ตายละสิ
ฉันไม่รู้ด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไดจิ
เจ้าหมอนี่
ชอบทำอะไรตามใจตัวเองอยู่เรื่อยเลยนะไอ้เจ้าหมอนี่เนี่ย
เชื่อมไปถึงแล้วนะกับโกโมรา
สำเร็จแล้วนะไดคุง
ทุกคน อาสึนะ
จากนี้ฝากตัวด้วยนะ
ตามนั้นล่ะ ในครั้งที่ 28 นับจากเริ่มทดลองไซเบอร์โกโมราได้กลายเป็นเพื่อนใหม่ของหน่วย GO เราแล้ว
ดีละ เราจะไปโดนด่าพร้อมกัน
เอ๊ะจริงเหรอ สิ่งที่เคลื่อนไหวสัตว์ประหลาดไซเบอร์ไม่ใช่เทคโนโลยีที่ล้ำยุคล้ำสมัยไม่ใช่คลื่นสมองของมนุษย์
โดนด่าก่อนแล้วเนี่ย
แต่เป็นจิตใจที่เข้าใจในตัวของเพื่อนที่ยังไม่รู้จักหรือก็คือ ใจที่สื่อถึงกันนั่นเอง
何のための力なの平和を乱す敵追い払うため。でもなぜ襲ってくるの理解しないままね倒していいの。自分だけの世界から牙を向くことは誰にだってできるんだ。恐れる心乗り越えて一緒に明日を歩きたい。切り開け絆で一つになる世界。心重ねればきっと遠くない君といるから叶えられる奇跡と勇気くれたウルトラマン X。
ไดจิกับห้องแลบสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดในคราวนี้ก็คือเจ้านี่
Realize
ในตอนที่สปาร์คดอกูโมรากับใจของผมสื่อถึงกัน ในที่สุดไซเบอร์กูโมราก็กลายร่างเป็นจริง เป็นเพื่อนใหม่ที่พึ่งพาได้มากเลย
ส่วนนี้ก็คือไซเบอร์การ์ดของคิงโจ หุ่นยนต์อวกาศคิงโจมีอาวุธอันทรงพลัง พร้อมเกราะชั้นนอกที่แข็งแกร่ง เป็นศัตรูร้ายกาจที่มีพลังรุนแรงจริง
ๆ ตอนต่อไปก็ติดตามชมด้วยนะ นักรบหญิงลึกลับ ที่ฝังพลังความมืดไว้ในตัวเดมาก้า เมื่อเผชิญหน้ากับพลังอันแข็งกร้าวนั้น X จึงต้องพบกับวิกฤตครั้งยิ่งใหญ่ และในตอนนั้นเอง แสงสีรุ้งที่เคยเห็นเมื่อ 15 ปีก่อนได้นำพาผมกับ X ไปสู่เวทีแห่งใหม่ อุลตร้าแมน X ตอนต่อไป ปลายทางสายรุ้ง
If you have nowhere to go, would you stay and master the Cosmo Beast style?
The Cosmo Beast style?
Continue your basic training to understand your true strength.
That's why you must commune with a Cosmo Beast.
Learn to control your emotions when you fight.
Beam Spirit Crane Strike!
Tim Water Snake Strike!
Let us both work so we can be accepted and bond with Cosmo Beasts. We're in this together.
Could it be?
I am Vulcan, Admiral of the Magma Invasion Army. Anyone who wishes to die, step forward.
Just you wait, Vulcan. Vulcan! Please, I need to get stronger. Will you train me? We want the Cosmo Beast Fighters!
From planet L77.
Our fists are for peace!
Juggernaut charging Buffalo Strike! The strongest fighting style in the universe ends today.
I am the Grand Master of the Cosmo Beast Style, Regulus of the Red Dragon White Tiger Fist!
最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録してこれからも我々を応援してほしい。また会おう。